ช่วงอร่อยรอบครัวโดย Image Holiday เราอยู่กันที่เมืองโคยะซังประเทศญี่ปุ่น มาถึงเมืองนี้แน่นอนครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการมาเยือนวัดโซจิอิน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์บนเขาโคยะ วันนี้คุณเอ๋และคุณนิรุตขอพาคุณผู้ชม มาเปิดประสบการณ์การทำอาหารมังสวิรัติที่ได้รับมิชลิน สาม ดาว นั่นก็คือโทฟุโนะคาบายากิ นั่นเองครับ วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชม
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจานรอบโลกครับ
By Holiday Group ครับ
รายการท่องเที่ยวที่จะนำคุณผู้ชมมาชมชิม
ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับจานบนโลกใบนี้
โอ้โหใช่แล้วฮะวันนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นฮะเราอยู่ที่โคยะซังครับ
อืม
เป็นเมืองท่องเที่ยวในเชิงพุทธเขาเรียกว่าเป็นเมืองใหญ่อย่างนี้เลยฮะคุณผู้ชมเมืองใหญ่ถ้ามอง
มีอายุยืนยาวพันสองร้อยปี
พันสองร้อย ปีเราอยู่ในครัวของวัดคุณผู้ชมฮะ
อือฮึ
นี่เป็นวัดหนึ่งวัดนะฮะแล้วก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ตกทอดกันมาพันกว่าปีแล้วฮะเป็นอาหารที่เกี่ยวกับพุทธเลยเป็นมังสวิรัติในสายพุทธดึงเอารสชาติที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ใส่สารปรุงแต่งอะไรที่นอกเหนือจากธรรมชาติเลยเป็นต้นฉบับของอาหารไคเซกิที่นิยมรับประทานกันทั่วญี่ปุ่นคืออาหารที่ไว้เสิร์ฟจักรพรรดิอาหารที่ประดิษฐ์ประดอยสวยงามนะครับวางเป็นชุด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 เมนูนี้ชื่อว่าโทฟูโนะ
มังสวิรัติอืม คาบายากิ
ชื่อยาวหน่อยคุณผู้ชมโทฟูโนะเนี่ยแน่ๆเลยเต้าหู้
เต้าฟู่ โอ้โหคาบายากิ
เต้าหู้ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการย่างประมาณนั้นปกติเมนูนี้จะใช้จริงๆเป็นปลาไหลนะฮะวางอยู่ด้านบนวันนี้ไม่ใช่ใช้เต้าหู้เราจะขออนุญาตเชิญเชฟที่อยู่ในที่พักที่อยู่ในวัด แห่งนี้นะครับที่นี่นะครับได้มิชลินสามดาวด้วยเราพบกับเชฟเลยครับ
อืม อืม อ่ะโชจิน
เชฟ Hi
ไอ้
Hi nice to meet you
ผมว่า
นี่อะไรคุณผู้ชมหน่อย
นี่คือกระดาษที่ทำมาจากต้นไผ่
กระดาษนะฮะแล้วนี่
นะอ่า อันนี้สาหร่ายรู้รู้จักอยู่แล้ว
อันนี้สาหร่าย เต้าหู้ที่
เต้าหู้ที่อยู่ข้างบนนี่จะเหมือนกับปลาไหล
ครับ
มาแทนปลาไหลหอมเชียว
เขา
โอ้พอเชฟกดลงไปนี่หอมกลิ่นขึ้นมาเลย
เขา
มาปาดหน้าบนสาหร่าย
เป็นเต้าหู้ที่เนื้อแน่นมากฮะเออออกจะเป็นครีมชีสลักษณะนั้นเลยฮะ
เออนะ เหนียวเลยนะ
ครับเสน่ห์ของอาหารโซจินคุณผู้ชมคือ การดึงเอารสชาติของธรรมชาติออกมาทั้งหมดไม่น่าจะยาก
ไม่น่าจะยากเลย
ดูแล้วไม่น่าจะยากมีตัดด้วยเริ่มยากแล้วฮะ
เฮ้ยไม่ยากโอ้โหพี่เอ๋ทำได้
เหรอฮะ
โอ้โหสบาย
จะอายเขานะคุณนิรุตอ๋ออย่างนี้ทำอย่างนี้
เท่านี้เองเสร็จแล้วถ้าว่าเป็นปลาไหลอยู่สองชิ้น
โอ้สบายมากคุณผู้ชมฮะ คนไทยเราเนี่ย เรื่องของการตกแต่งประดิษฐ์ประดอยเราก็ไม่แพ้ชาติอื่นเหมือนกัน
แต่เขาใช้แผ่นเดียวนะเดี๋ยวจะหนาไปนะ
ครับ ได้ครับ
แล้ว
เราเราลอง
กรัม how many gram
อเมริกามีมีมีช่างด้วย
อ๋อช่างให้พี่เอ๋แล้วช่วยไปอีกหนึ่งมื้อแล้ว โอ้โหพอดีเลยโอ้โหพอดีเป๊ะเลยร้อยสามสิบกรัม
โอ้ระหว่างช่างนี่ระหว่างเขาบด ครับ ร้อยสามสิบกรัมค่อนข้างจะ
เอาละ
โอเค
พี่เอ๋
ครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยผมด้วย นี่เราก็ต้องมีวิธีการนิดนึง ครับ กลิ่นเต้าหู้ อ่ะติดเริ่มติดจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้เอาจิ้ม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 เชฟไปไหนอ่ะเชฟมาใกล้ๆเชฟอย่าทิ้งกันอ่า
จิ้ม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  อยู่นี่ไง
ความยากคือทำให้มันอยู่บนแผ่นให้เรียบร้อยประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็เขาก็ตบๆให้มีฟองอากาศแล้วก็กดอย่างนี้ หลังจากที่เอาไปทอดนะฮะ ครัวที่นี่ต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ละคืนเนี่ยแต่ละโรงแรมเนี่ยเรียกว่าหลายร้อยคนเลยทีเดียวนักท่องเที่ยวนอกจากชาวเอเชียแล้วได้รับความนิยมจากชาวฝรั่งเศสด้วยและอาหารการกินเนี่ยสำคัญมากเป็นหนึ่งสิ่งฮะนอกจากสถาปัตยกรรมที่มีอายุพันกว่าปี
อืม อืม
พันสองร้อยปีแล้วอาหารมิชลินสามดาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่นักท่องเที่ยวทั้งหมดแห่แหนกันมาชิมแล้วก็มาลองดูว่าประสบการณ์นี้ จะประทับใจแค่ไหนรสชาติเป็นยังไง
อืม
ลองดูเชฟเดสเตอร์นะเชฟรู้สึกระวังผมนะกลัวผมจะทำขโมยสูตรเขา
อืม
โอเคนะเชฟโอเคฝากสูตรกับผมไว้ก่อนไหมไปเลยเชฟระแวงระแวงผมเริ่มระแวงผมแล้ว
เนี่ย ไปละ <laughs> มาแวงมากเลย ผมจะมาดูละผมไม่สนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตามไปทางนู้นฮะ กลายเป็นชิ้นที่แข็งโป๊กเลย
อืม
<laughs> หลบทัน กลายเป็นชิ้นที่แข็งโป๊กเลยอ้าวหายไป
อืม อร่อยมาก
นี่ฮะเดี๋ยวผมลองชิมดูครับ อืมอร่อยจะบอกว่ากลิ่นของเต้าหู้บางคนไม่ชอบคือเหม็นเขียวเหม็นเขียวหน่อยอันนี้ไม่มีเลยเพราะโดนซอสกลบแล้วก็เจ้าตัวเนื้อข้างในเนี่ยมันจะเป็นลูกชิ้นไปแล้วนะ
อืมอืม เกือบละ
ฮะแล้วก็เนี่ยรสชาติของสาหร่ายแล้วก็ความอร่อยของถั่วเต้าหู้เนี่ยอยู่ครบเลยฮะ
อร่อยมากๆเลยครับ อืม
อือหืออร่อยมาก
เชฟคาวากามิ
เขาว่าเขามี
โออิชิเน่
โอเคโอเค
ありがとうございます
ขอบคุณเชฟมากครับที่ทำอาหารอร่อยๆให้เราอย่างนี้ให้เราทาน Thank you very much Thank you very much
はいどうも ありがとう。
นี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกที่นำเสนอความอร่อยและความสนุกสนุกประสบการณ์ดีๆ รอบๆจานจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์แบบนี้ พบกับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ผมเอณัฐพงษ์และคุณนิรุตติ์ศิริจรรยาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เชฟครับ
พี่เชฟสวัสดีครับ